สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับกับข่าวสารวงการบันเทิงเอเชีย วันนี้กลับมาที่เรื่องราวของลิซ่านะครับในโหมดของเธอ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เป็นข่าวลือที่หนาหูมาก เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวนี้กัน แฟนๆในโซเชียลครับพูดถึงอย่างมากสำหรับการที่ลิซ่าปรากฏตัวที่ลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งครับแกโพสต์ครับเขาโพสต์หลังเวทีของ Head in the Cloud นะครับแล้วบอกว่าลิซ่าฉันกำลังรอมอบของขวัญให้ลิซ่าอยู่ลิซ่าอยู่หลังเวทีเพื่อชมการแสดงของนิกกินะครับ นอกจากนั้นไม่พอเขายังได้โพสต์นะครับที่เขาถ่ายรูปกับ ซี แอล ยี่สิบเอ็ด แล้วก็คิตตี้ชิชานะครับหลังเวทีนี้ด้วยเนี่ยฮะก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าผู้จัดการของลิซ่าและก็เจนนี่ไปทานอาหารเย็นที่ แอล เอ แล้วก็ผู้ออกแบบท่าเต้นเชเชอร์หานะครับซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของลิซ่าก็อยู่ที่ แอล เอ ด้วยนี่ฮะมีการยกภาพมาซึ่งเป็นมุมมืดๆนะฮะแล้วก็เห็นเบื้องหลังทางด้านหลังของลิซ่าเนี่ยถูกพูดถึงเยอะมากๆแฟนๆบางคนเน่ยเชื่อว่า BLACKPINK อาจที่กำลังจะปล่อยซิงเกิลใหม่ออกมา แล้วก็จะเป็นการ comeback และคาดการณ์ว่าพวกเขานั้นจะไปถ่าย เอ็ม วี ที่สหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นจากสื่อโซเชียลนะครับ แฟนๆท่านหนึ่งบอกว่าฉันได้ยินข่าวลือมีความเป็นไปได้สูงนะ ถ้าเป็นเรื่องจริงอ่ะฉันคงเป็นลมทั้งวันเลยนี่ฮะบางคนบอกว่าบางครั้งจีซูเนี่ยโพสต์รูปที่บ้าน แต่ทั้งวงอาจอยู่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการ comeback หรือว่า collab อะไรก็แล้วแต่ถ้ามีกิจกรรมที่ต่างประเทศแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกอย่างแน่นอน ก็เลยตั้งคำถามว่าอ้าวถ้าพวกเธอไปจริง พวกเธอไปทำอะไรกัน ในตอนนี้นะครับยิ่งตอกย้ำไปอีกนะลือก็คือลือแต่ว่าตอกย้ำไปอีกดีเจงูฮะดีเจสเน็กแกก็ไปโพสต์วันนี้ฮะว่าลอสแองเจลิสอ้าวไม่รู้ว่าแกปั่นหรืออะไรครับแต่ก็ทำให้มีการคาดการณ์ไปอีก หรือจะมีการแสดงเกี่ยวกับเพลง เอส จี ร่วมกันของโอซูน่าเมแกนลิซ่าและก็ดีเจสเน็กท่านหนึ่งบอกว่าหวังว่าคุณจะแสดง เอส จี ร่วมกันเร็วๆนี้มันจะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนโปรดบอกเราว่าคุณอยู่กับลิซ่าเรารอการอัปโหลดภาพคู่อยู่นะครับเออดีเจสเน็กก็มาโพสต์ถูกที่ถูกเวลาตอนที่กระแสข่าวลือมันระอุแบบนี้จริงๆนะครับอ่านั่นก็เป็นข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของลิซ่าแล้วก็ BLACKPINK ที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าครับตอนนี้มันก็ยังไม่กระจ่างลือก็คือลือ แต่ว่าเหตุการณ์มันแค่ประจวบเหมาะกันหลายอย่างเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาหากชอบใจในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ